สนับสนุนโดย นิตยสารออโต้คาร์ไทยแลนด์ จี แอล เอ สองร้อย AMG Dynamic ครับ ดีกว่าเดิมเยอะ ถามว่าดีกว่ายังไงเหรอ เดิมนี่นะ มีอย่างน้อยอ่ะ สักประมาณ เจ็ดถึงแปด ราย ที่เป็นคนรู้จักกันเนี่ย โดยเฉพาะยิ่งส่วนใหญ่สุภาพสตรี พอจะเปลี่ยนมาใช้รถประเภทแบบ เอส ยู วี อย่างเงี้ย ก็จะเล็ง จี แอล เอ พอเราบอกว่าให้ซื้อ จี แอล ซี ไปเลย ก็จะบอกว่า โอ้โห กลัวมันใหญ่ไป ขับไม่ได้ ปรากฏว่าใช้ไปได้สักพักหนึ่งเป็นยังไง จี แอล เอ เล็กไปไม่ตอบโจทย์ละ ห้องโดยสารด้านหลังก็แคบ เอาคาร์ซีทลูกใส่ก็อึดอัดขนของก็ได้ก็ได้น้อย แนะนำว่าถ้าใครชอบ จี แอล เอ เนี่ยนะ ต้องดู จี แอล เอ รุ่นใหม่นี่เลย เพราะว่ารุ่นนี้นี่ห้องโดยสารข้างหลังนั่งสบาย ไม่พอพื้นที่เหนือศีรษะเยอะขึ้นด้วย เพราะว่า จี แอล เอ รุ่นนี้เนี่ยเขาใช้ ตัวโครงสร้างมาจากตัวของ จี แอล บี คือพอใช้แพลตฟอร์มร่วมกันปุ๊บเนี่ยมันดึงให้มิติตัวรถของ จี แอล เอ เนี่ยมันสูงขึ้นประมาณ สิบเซนติเมตร พอสูงขึ้นประมาณ สิบเซนติเมตร คราวนี้ก็ทำให้พื้นที่วางเท้าพื้นที่เหนือศีรษะทุกอย่างมัน smooth มากขึ้น ผมว่านั่งสบายกว่า เอ็กซ์ หนึ่ง แบบชัดเลยอ่ะ นี่ต้องบอกตรง คนที่อาจจะ ลังเล ต้องบอกก่อนว่า จี แอล เอ ใหม่เนี่ยเปลี่ยนไปนะจ๊ะ ไม่ใช่แบบเดิม เพราะนั้นลองดูก่อนได้ แล้วยิ่งราคาตัวของ จี แอล เอ ใหม่ที่ประกอบในประเทศเนี่ย ถ้าเป็นตัว Progressive เนี่ยมัน สองล้านประมาณ สองหนึ่งเก้าเก้า สองล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท คันที่ผมขับอยู่เนี่ยตัว AMG Dynamic เนี่ย สองล้านสามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ไอสิ่งที่ต่างกันคืออะไรก็คือพวกบรรดาตัว เอ เอ็ม จี ทั้งหลาย ล้อแม็กกระจังหน้าชุดสเกิร์ตด้านข้างนะครับ ภายในห้องโดยสารระบบเรื่องของช่วงล่างที่มีต่างกันนิดหน่อยนะครับ ก็ก็เป็นส่วนหนึ่ง แล้วก็ความบันเทิงสิ่งอำนวยความสะดวกสบายต่างๆ เพราะฉะนั้นถ้าถามผมนะ ในราคา สองแสน น่ะซื้อ จี แอล เอ ตัว เอ เอ็ม จี ไปเลย ผมว่าได้ได้ความคุ้มค่ากว่าในแง่ของภาพรวมทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นตัว ออปชัน เอ เอ็ม จี ไม่ว่าจะเป็นตัวฟังก์ชันต่างๆ ที่ได้เพิ่มเติมขึ้นมานะครับ แล้วก็ จี แอล เอ ใหม่เนี่ย ทัศนวิสัยดีกว่าเดิมเยอะ โล่งโปร่งสบายมากกว่าเดิม feeling การขับก็ ต้องบอกว่าอารมณ์สปอร์ตเพิ่มขึ้นนิดนึง แต่ว่ายังได้ความสบายอยู่ เนี่ยผมนั่งขับแบบชิลๆเลยอ่ะ บอกเลยชิลๆ สบายๆ ไม่เครียดนะครับ ใครที่อยากจะได้รถแบบครอบครัวขนาดเล็กนะ ไว้ใช้งานเอาคาร์ซีทใส่ได้นะครับ มีโอ้นี่นี่นี่พอเข้ามาพื้นที่มืดๆเมื่อกี้หน่อยชอบชอบไฟในห้องโดยสารมันขึ้นมาเลย วันนี้เลือกโหมดเป็นสีม่วงเอาไว้ ความสวยงามนี่ต้องยกให้ อัตราเร่งดีครับ โหมดการขับขี่มีให้เลือกครับ ก็เลือกได้เลยจะ Eco Comfort Sport Individual เลือกเอา Comfort ก็อัตราทดเรื่องของเกียร์จังหวะการเปลี่ยนเกียร์ก็จะ smooth smooth สบายสบายแล้วก็บนพวงมาลัยเนี่ยก็มีถ้านิ้วโป้งทางด้านซ้ายนี้ นิ้วโป้งผมทางด้านซ้ายนี่ไว้เปลี่ยนตัวเลื่อนตรงหน้าจอตรงกลางนะครับ นิ้วโป้งทางด้านขวานี่ไว้ตรงมาตรวัดหน้าจอที่เป็นมาตรวัดเนี่ยหรือจอตรงกลางใครไม่คุ้นก็ใช้ touchpad นะครับซึ่งบอกไอตัว touchpad อันนี้นี่ใหญ่บรักกักอลังการมาก ส่วนของระบบการทำงานไม่ว่าจะเป็นที่ปัดน้ำฝนอัตโนมัติ เรื่องของระบบล็อกความเร็วอัตโนมัติอะไรต่างๆ นี่ก็ยังมีมาให้เหมือนเดิมนะสามารถที่จะเลือกใช้งานได้อย่างเต็มที่ คนที่มีต้องบอกว่ามีสัมภาระหรือว่ามี activity เยอะๆ นี่นะ เลือกใช้ จี แอล เอ ตัวนี้ก็ได้นะ ใครที่ยังไม่ยังไม่เคยลองแนะนำให้ลองขับ แนะนำให้ลองนั่งดูก่อน เราจะได้ตัดสินใจได้ง่ายนะครับ เครื่องยนต์เบนซิน สี่ สูบ เป็น จี แอล หัด จี แอล เอ สองร้อย ก็จริงนะ แต่เครื่องเครื่อง พันสามร้อย กว่า ซีซีเทอร์โบ หนึ่งร้อยหกสิบ กว่าแรงม้า แรงบิด สองร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร อัตราเร่ง ศูนย์ถึงร้อย แปดจุดเจ็ด วินาที แล้วก็ยังมีความเร็วสูงสุด top speed เนี่ย อยู่ระดับ สองร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงอ่ะ คุณว่าขับสนุกไหมล่ะ ผมบอกเลยสนุก อ้าว มี paddle shift ด้วย เออ เออ ชอบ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  เออ นี่แจ๋วแจ๋ว ตอนแรกไม่ไม่ได้ทันสังเกตว่าเอ้ย มี paddle shift ด้วยอ่ะ ตัดกลับไปเป็นเกียร์ออโต้ก็กดค้างเอาไว้ครับ กดบวกค้างเอาไว้ paddle shift ด้านขวาเนี่ยกดค้างเอาไว้ จากหน้าจอระระบบเกียร์จากที่เป็นตัว M ก็จะกลายเป็นตัว D ขับขับอยู่นี่เห็นไฟสามเหลี่ยมสีแดงขึ้นนี่ไม่ต้องตกใจนะ คือรถมันฉลาดอ่ะ มันก็เตือนว่าเฮ้ยเข้าบางทีระยะเบรกเรานี่เข้าใกล้ระยะรถคันข้างหน้า เพราะนั้นนี่อาจจะต้องห่างขึ้นอีกนิดนึง ก็ถือว่าเป็นรถขับดีครับ นั่งขับดีนั่งสบาย ราคาน่าใช้ทีเดียวครับ GLA สองร้อย AMG Dynamic คันนี้เนี่ยนะครับ ต้องบอกว่านั่งสบายขึ้น ขับสนุกขึ้น ราคาดีมากกว่าเดิม เพราะว่าเป็นรุ่นที่นำมาประกอบในประเทศ เพราะนั้นเนี่ยถ้าถามผมว่าจุดเด่นคืออะไรเลยคือการที่มีแพลตฟอร์มที่มันน่าใช้งานมากขึ้น คือเป็นแพลตฟอร์มที่มาร่วมกับตัวของ จี แอล บี ทำให้ผู้โดยสารห้องโดยสารทางด้านหลังเนี่ยมันสูงมากขึ้นกว่าเดิมประมาณสัก สิบ เซนติเมตรโล่งโปร่งสบาย พื้นที่วางขามีพื้นที่เก็บสัมภาระมีนะครับ แล้วก็ในเรื่องของ feeling การขับต่างๆนะครับก็ยังถือว่า Mercedes-Benz เนี่ยทำให้รถคันนี้ยังขับสนุกได้อยู่ แต่เพิ่มในเรื่องของความสบายเพิ่มเติมขึ้นมาสำคัญที่สุดไปกว่านั้นเลยคือความละเอียดความประณีตในเรื่องของภายในห้องโดยสาร ไฟในเรื่องของไฟในห้องโดยสารปรับ mood tone ต่างๆ ฟังก์ชันการใช้งานต่างๆ ตัวหน้าจอพวงมาลัย multifunction ที่ใช้งานได้ง่ายสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น ต่างๆ เหล่านี้ผมว่าเป็นองค์ประกอบที่ทำให้เจ้า จี แอล เอ คันนี้น่าสนใจมากขึ้นกว่าเดิมครับ
รวมเรื่องราวสาระแวดวงยานยนต์ รถใหม่ป้ายแดงและรถใช้แล้ว พร้อมเคล็ดลับวิธีการดูแลจากกูรูด้านยานยนต์ ติดตามข่าวสารที่น่าสนใจได้ทางเพจ Facebook นายหนวดแดง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะคะ